กำลังเริ่มลดแต่มวลน้ำยังไหลแรงนะครับ ยังมีชาวบ้านอีกจำนวนมากที่ยังอยู่ที่บ้านไม่ออกมา ยังต้องการสิ่งของความช่วยเหลือจากพี่น้องเรานะครับ ฝากไปยังพี่น้อง FC ผมทั่วประเทศ ที่จะนำสิ่งของมาช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ยังต้องการการเป็นจำนวนมาก จุดที่ผมเดินทางวันนี้คือ เขาเรียกว่าท่าแซใช่ไหมครับ ท่าแซสามารถเอารถและเอาเรือท้องแบนและนำสิ่งของมาจอดตรงบริเวณท่าแซได้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่เราจะมุ่งหน้าไปทะลุกับตรงเขต 8 ชุมชนเขต 8 ได้นะครับ ฝากไปยัง พี่น้องผู้ใจดี ประชาชนชาวหาดใหญ่ยังต้องการสิ่งของน้ำใจนะครับจำนวนมาก บางส่วนยังไม่ออกจากบ้านยังรักษาทรัพย์สินของตนเอง ยังพักอาศัยอยู่ในชั้น 2 ของตัวบ้านยังคงท่วมขังนะครับมวลน้ำยังท่วมขัง ชาวบ้านยังได้รับความเดือดร้อนอีกจำนวนมากครับ ตรงจุดสะพานมุ่งหน้าฝากประชาสัมพันธ์ไปยังรถประชาชนชาวบ้านที่จอดบนสะพานข้ามทางรถไฟบนถนนลพบุรีราเมศที่จากหาดใหญ่มุ่งหน้าสู่เมืองสงขลา ฝากนำรถของท่านนะครับ เอาไปจอด ตรงจุดอื่นนะครับ เพราะตอนนี้เกิดการปัญหาการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นรถ น้ำมันรถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรถอาหารรถจิตอาสารถเจ้าหน้าที่ต่างๆ การจราจรติดขัด รถติดขัดยาว 30-40 กิโลนะครับ รถที่จอดบนสะพานนะครับ ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ ให้นำรถของท่านนำไปจอดที่อื่นนะครับ ในจุดที่น้ำลดแล้ว เพราะตอนนี้ ช่องทางการจราจรใช้ได้แค่เลนเดียวนะครับ เลยทำให้รถ เทรลเลอร์รถใหญ่รถ10 ล้อ ชะลอทำให้รถติดหนักมากนะครับ ฝากนะครับ นี่คือฝากประชาสัมพันธ์นี่คืออัปเดตรายงานสถานการณ์จากเมืองหาดใหญ่ครับ